ถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหากับการตี driver ลองดูคลิปนี้จะช่วยให้คุณตีแม่นขึ้น
เวลาตีหัวไม้หนึ่งนะคะ ตอนที่ลงไม้มา คนส่วนใหญ่บางทีคิดว่าเราต้องยืดแขนตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนที่ตีลูก ถ้าตอนที่เราลงไม้มาแล้วเรายืดแขนสองข้างพร้อมกันแบบนี้ใช่ไหมคะ หัวเหล็กจะตกลงที่ พื้นข้างหลังก่อนถึงลูกค่ะ ตอนที่ปะทะลูก เราจะให้แขนขวาต่ำกว่าแขนซ้ายแบบนี้นะคะ ตอนที่เราหมุนลงมานะคะ เราจะให้ แขนขวาอยู่ต่ำกว่าแขนซ้ายแบบนี้ค่ะ ลองเคลื่อนตัวแบบนี้จะช่วยให้คุณตีแม่นขึ้น ลองไปทำดูนะคะ
หากคุณเป็นคนที่ตี driver หรือหัวไม้หนึ่งตีเท่าไหร่ก็ไม่ไกลสักที ตีเท่าไหร่ก็ไม่แม่นสักที ลองดูอีบุ๊ก10 วิธีเพิ่มระยะไดไม่ต้องเปลี่ยนวงนะคะ รีบทักหาแอดมินแล้วส่งไปว่าสนใจอีบุ๊กนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น 2 เล่มด้วยนะคะ